สวัสดียามมื้อเช้าจ้า เมืองไหนมันฮ้อน ต้นมะกรูดแม่น้อย สงสัยสิเดดสมะเลละฝั่งนั้น ฝั่งนี้เขียวงามอยู่ค่ะ แต่ว่าหดน้ำเมื่อคืนเด้ หดน้ำเมื่อคืนนี่ก็แห้งอีกคือเก่า มันถึกแดดฝั่งนี้ มื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเก็บขยะค่ะ พอลุกทำอะไรได้ก็ทำนะคะ อาการเริ่มโอเคแน่แล้ว เก็บขยะเสร็จแล้วเรียบร้อย บาดนี้เดี๋ยวสิกินข้าวอาบน้ำแล้ว ก็สิเอาขยะ3ถุงนี่นะคะ ไปทิ้ง ตรงนู่น ตรงถังสีเขียวๆใต้ต้นไม้อะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้อากาศเริ่มดีแล้วค่ะ แต่ว่าถามว่าหนาวบ่กะยังหนาวอยู่ แต่อากาศเริ่มดี ก็สิได้เอาโต๊ะออกมาตั้ง ได้นั่งยามแลง หรือว่าลางมื้อกินข้าวนอกบ้านเนาะ เอา3ถุงนี้ออกก็สิกว้างขึ้นค่ะพี่น้อง ก็สิสะอาดสะอ้านขึ้น แล้วก็ มื้อต่อไปก็สิยกลังเบียร์กับอัน รถเข็นแม่ใหญ่ปูไปใส่รถให้พ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่เอาไปถิ่มอยู่ทางไปบ้านแม่พินบ้านเก่า ส่วนอันนี้พ่อใหญ่สิเอาไปคืนห้าง บ้านนี้เราก็สิได้เริ่ม คลี่คลายพวกกระถางพวกต้นไม้ค่ะ ปีนี้สิบ่ปลูกหลายดอก ปลูกแค่ 4-5 กระถางสีดำใหญ่นี่ก็พอให้พ่อใหญ่มีเวียก ส่วนกระถางกะล่อนปอนแป้นนี่ว่าสิบ่ปลูกค่ะ สิเก็บรื้อถิ่ม สิมีแต่อัน สองกระถางใหญ่นี่ แล้วก็กระถางยาวทั้งใต้นะมันซ้อนกันอยู่3ใบ ตรงนี้อีก2ใบ เป็น5ใบ ก็สิให้พ่อใหญ่ปลูกซ้ำนั่นล่ะค่ะ ที่เหลือดินที่เหลือก็ว่าสิเอาไปถิ่ม เพราะว่ามันหลายปีแล้ว มันน่าสิบ่มี เดี๋ยวสิลองถามพ่อใหญ่เบิ่งว่าสิเอาอยู่บ่ดินซุมนี้ หรือว่าสิเอาไปเทถิ่ม ก็สิได้ทยอยใส่ถุงดำไปทิ้งนะคะ แล้วก็จะได้ซื้อมาใหม่ ตอนนี้ แดดออกแล้ว หนาวบ่ปานใดก็พอได้ซักผ้าชุดที่ใส่อยู่บ้านนะคะ ซักตากเอง อันเป็นชุดอยู่กับบ้านก็ซักในห้องน้ำแล้วก็เอามาตาก ก็สิแปนขึ้น ตัวนี้เป็นอันนั้นค่ะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่ เปิดออกมาเนี่ย โอ้ย หอมเบิดเฮือน แล้วข้างก็ วิถีชีวิตมื้อนี้ก็สิ นี่ก็ซักผ้ามารอบสอง บ่ทันได้เอา พับ บ่ทันได้แยก บ่ทันได้รีดค่ะ ซุมนี้เพิ่งซักมาเมื่อวานนี่ค่ะ สองกระเป๋า พ่อใหญ่ยังนอนอยู่เลยนะคะ Ta hem. Vi kan spara för nästa gång. Det är inte trasigt, det är bra på sig. Vita, det jag har så länge. พ่อใหญ่ถามโฟมเอาทิ้งใส่ทิ้งนี่ อันนั้นกองเต็มอยู่ ข่อยว่าข่อยมาทิ้งเองผู้เดียวก็ได้สามกระสอบ บ่ยอม มานำ ย้านเฮาล้มเพิ่นว่า โอ้ย ข่อยก็ฮู้อยู่ว่าข่อยย่างได้อยู่เนาะ Kall. Men 11 väder. 11 12 องศา แต่หากหนาวลม Har bra. Lite blåsa. บัดนี้ก็สิเหลือแต่จัดหลังบ้าน เอาเก้าอี้เอาโต๊ะเข้าที่ พรวนดิน คันแม่นพ่อใหญ่สิเอาดินเก่า ก็สิใส่อันขี้ไก่ลงไป แล้วก็พรวนดิน เตรียมให้ลาว บัดนี้ให้ลาวได้ปลูก เขาก็เริ่มปลูกกันแน่แล้วค่ะ เริ่มเพาะเม็ดนะ เพิ่นสิเปลี่ยนเป็นกางเกงยีน บ่ได้ว่าจะสิเปลี่ยนกางเกงยีนเฮ็ดหยัง ก็ย่างมาทิ้งขยะซื่อๆ ใส่แบบของข่อยนี่ล่ะ ลงมาโลด มันได้อยู่บ่ เออ มันก็ได้ เขาบ่จับดอก <laughs> ไปละจ้ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ กิจกรรมมื้อหนึ่ง พอได้ย่างออกมาถืกลมค่ะพี่น้อง ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ